อ่ะเอาโบกี้อ่ะรู้สึกเป็นไงบ้างตอนนี้เป็นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์แล้วขึ้นแท่น
อ่าตื่นเต้นค่ะ
กี่ตัวแล้วทั้งหมดทั้งหมดคำทั้งมวล
ได้นับบ้างไหมคะช่วงนี้
อย่าบอกเลยดีกว่า
เออก็คือแน่นมาก
<laughs> เดี๋ยวโดนภาษี
เออแต่คือก็งานแน่นจริง
เยอะอยู่ ไม่เยอะหรือเปล่า อ๋อเยอะเยอะ
มันจะมี มันจะมีส่วนไหนที่พอจะแบบได้อีกไหมที่รับรับได้อีกไหม
อ่าตอนนี้นะคะ เส้นผม ดวงตา เล็บ
แน่นแล้ว
เรือนร่างผิวพรรณหัวเข่า ข้อศอกอ่าฮะนิ้วมือนิ้วเท้า ร่มผ้า อ่า โอเค
เราเรามีเกณฑ์ในการรับยังไงบ้าง
เอ่อเกณฑ์ในการรับพรีเซนเตอร์เหรอคะก็จริงๆจริงๆอย่างแรกคือต้องเป็นสิ่งที่อินอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นคนพูดตรงๆเป็นคนจำสคริปต์ไม่ได้ค่ะ ถ้าสมมุติจะให้รับในสิ่งที่ไม่อิน เราก็จะบอกค่ายก่อนว่า อันนี้เราน่าจะจำอะไรแบบนี้ไม่ได้จริงๆนะเรา
เออ
เราแบบเราเสแสร้งในเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆนะอันอันไหนเราใช้เราก็คือใช้แล้วก็คือเป็นคนอาจจะแบบมีความพูดส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์อะไรอะไรบางอย่าง
ครับ
อาจจะพูดแล้วแบบดูดูไม่ดูไม่รื่นรมเท่าไหร่แต่ว่าการใช้นี่คือใช้จริง เพราะว่าอินกับสิ่งนั้นจริงๆค่ะ
มันถือเป็นปีนี้เป็นปีทองของเราไหมครับ
เอ่อเป็นปีเงินเป็นปีเงินแล้วกันค่ะ อยากอยากให้มันมีปีทอง อันนี้เป็นปีทองแดงเป็นปีทองแดง
อ๋อปีทองแดงก่อนนะ
เดี๋ยวมันจะมีปีทองแดงแล้วก็ปีเงินแล้วก็ปีทอง แล้วก็เป็นปีแบบ
อ่า
diamond
เออ
เรามูหนักไหมพอจะมาพอจะมาถึงจุดเนี้ยเรามูไปเยอะไหมมูหนักไหมเราสายมูหนัก
เป็นเลเวล
มูยังไงอะไม่ไม่ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้เรียกว่ามูนะ ก็แค่สวดมนต์เฉยๆอะทำไมอะ
<laughs> เออก็ดีดีดี
แต่คือแบบว่าไม่มีแบบไปบงไปบนไปไหว้ขอพรของานอะไรอย่างนี้เลย
ไม่ ไม่มีค่ะ ก็ของานจริงๆ การไหว้ของานเนี่ยไหว้จากลูกค้าดีกว่าไปมูนะคะแบบรับหนูเถอะหนูหนูใช้จริงอย่างเงี้ยเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เขาน่าจะเห็นอยู่แล้วว่าเราใช้เขาก็น่าจะ เออ ไม่ไม่มูละกันเพราะว่าสวดมนต์ทั่วไปค่ะทำความดีเออ
เออ
อ่ะล่าสุด
ไอ อืม
ไปให้กำลังใจเพื่อนในงานคอนเสิร์ตพอเราถ่ายรูปรวมกันอะไรเงี้ยคนก็เชียร์ว่าอยากเห็นทั้งสี่สาวจัด
ไปเชียร์มา
อ๋อค่ะ
คอนเสิร์ตใหญ่
หมายถึงอ๋อ V
วี
V V V V
เออมีวีมีอิง
เธอเธอเธอได้ไปมาไหม
ได้ได้ไปค่ะ แต่ว่าอยากอยากรู้ไงว่า
อ๋อ
ตอนนี้หนูเปิดเผยอะไรได้บ้าง
อ๋
อ๋อ
เพราะว่าถ้าถ้าเกิดถามอย่างนี้หนูก็พูดหมดไง
อ ถามมันตรงด้วย
ตรงประเด็นเลยก็คือแสดงว่าอาจจะมีให้ได้เห็น
คือการกระซิบแล้วไม่ได้อ่าพี่บอกไม่ได้ไม่ได้
พูดไม่ได้ พูดไม่ได้ค่ะ
มันติดมันติดอยู่ตรงนี้
มันไม่ได้ติดแต่ว่าติดที่ค่ายเลยค่ะ
เออ
แบบว่าค่ายบอกว่าพูดไม่ได้
เอออ่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาถามใหม่
ว้าวแน่นอนล่ะอ่ะ
อย่างนี้เขาก็รู้ไหมโห
ไม่เนียน
เออ
อ่ะ
อ่ะแปลว่าก็มีลุ้น
ลุ้น
แต่เมื่อแต่เมื่อไหร่ก็ค่อยติดตามอะไรอย่างนี้หรอ
มาคุยเองไหม โอ้โห ไม่บีบไม่อะไรไม่รู้เลย ก็ก็คิดว่าแบบว่าพวกเราก็มีสนิทกันอยู่แล้วเนาะทั้งสี่คนมีแบบแนวทางที่แตกต่างกันไป
เออ
ก็เอาจริงก็รอดูแล้วกันค่ะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่านี่ก็รอดูอยู่เหมือนกัน รอมานานแล้ว
อืม
เออแต่คือแฟนๆก็คือเชียร์มาเยอะใช่ไหมเราเห็นคอมเมนต์เนาะ
ยัง
ใช่ค่ะ
เออก็
ปกติเห็นพวกเรานัดเจอกันเหมือนพวกเราไปทำงานด้วยกันแต่จริงๆพวกเราไปกินข้าวกันค่ะ <laughs> อ้าวได้ไหม
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
แบบนี้ได้ไหม
ได้
เนียนอยู่
เนียนมาก
เออ
โอเค
จ้ะจ้ะเนียนจ้ะอีกเรื่องหนึ่งก็คือแบบเราโสดมานานพอสมควรแล้วอันนี้แบบเราแบบเริ่มมีหนุ่มๆเข้ามาคุยบ้างหรือยัง
ไม่มีค่ะ
แต่ว่ามีคนบอกว่าเหมือนมีคนมาจีบอยู่นะ
ใคร
บอกว่าแบบเออน่าจะแบบว่าเสน่ห์แรงอะไร
ใครบอก
เขาว่า
อ๋อ
เขาว่า
เขาเขาคือใคร
เรานั่นแหละ
เออ
ฮะ หนูเหรอ มีหนุ่มๆมาจีบไหมเหรอคะ
มีไหม
ไม่ไม่มีค่ะ
สวยขนาดนี้มันจะไม่มีได้ไงเธอ
เอ่อ
หรือหนูทำแต่งานคะ
บางบางทีเราสวยแต่ว่าเราเอ๋ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่ว่าเราสวยแต่มันสวยในรูป <laughs> เราต้องพิจารณาอุ้ยไม่เอาแล้วสัมภาษณ์นี้ดูแปลกๆอ่ะ ดูหนูเป็นคนแปลกๆ
อ่ะห้าสี่สามอ่ะตอนนี้ก็คือยังไม่ได้มีแบบว่า
ตอนตอนตอนนี้อ่อมนั่นแหละเอาเป็นว่าตอนนี้ก็ก็เรื่องเรื่องงานไปก่อนค่ะ
มีหนุ่มมาจีบ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรที่เข้ามาก็ก็น่าจะเข้ามาเองค่ะ หรือไม่ถ้ามันไม่เข้ามาจริงๆเดี๋ยวเราออกไป
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ออกไปหาเองค่ะ
แต่เหมือนตอนนี้ก็คือเราโสดก็คือ happy กับชีวิตโสด
เอ่อค่อนข้าง happy นะคะ ก็เหมือนวันๆแค่แค่จะนอนมันก็ยากแล้วนะคะ
อืม
ก็ก็เลยคิดว่ามันคงจะยากถ้ามีความรักค่ะ
มันมีแบบว่าแอบเหงาบ้างไหมแบบเฮ้ยฉันเหงาจังเลยเออ
แอบเหงาเลยเหรอ เออไม่เหงาแล้วกัน เฮ้ยสัมภาษณ์อันนี้ตอบอะไรไม่รู้ว่าทำไงดีตัดต่อก็ไม่ได้
เฮ้ยเร็วๆเลยเร็วๆเอาแบบที่คุณนั่นนะเออ
เออเรียวๆเราเป็นคนแบบเรียวอยู่แล้ว
ชื่อเสียงที่สร้างส่งมาไปหมดแล้วนะค่ายอ่ะ
เร็ว
หนูไม่มีสติขอโทษวันนี้อะไร
เอาสรุปเหงาไม่เหงานี่
ก็คือทุ่มทุ่มเวลาให้กับงาน
เหงาก็ได้เหงา เหงามากค่ะ
เออ
โอ้โห
ให้ให้ให้เต็ม
ให้เหงาให้ได้เลย
ให้เต็มสิบให้เท่าไหร่
เต็มสิบแห่งความเหงาเหรออืมสิบแปด
สิบ
เออ
โอ้ยสิบแปด
แปด
เกินเลยเหรอ
เลยเหรอ
เหงาเกินเหงาเกินนี้เหรอ
พี่เหมือนถามถามถามไปงั้นน่ะแบบอยากรู้ว่าเหงาไหมเหงาก็ได้
เออแต่คือก็ยังไม่พร้อม
เอาเร็วๆถามเร็วถามอีกเร็ว
แต่ก็ยังไม่พร้อมเปิดใจให้ใครอะไรอย่างนี้เนาะ
พิมพ์ไปด้วยเลยอ่ะพิมพ์ไปด้วยอ่ะ
พร้อมพร้อมเปิดใจให้ใคร
เปิดใจนะเออพร้อมนะ
เอ่อมีใจให้เปิดไหมดีกว่า
อ่
เอ
เอ
า
อ
อตอนนี้เป็นคนไม่มีหัวใจค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าให้งานไปหมดแล้วจ้ะ
อ่า
เปิดรับออดิชั่นบ้างหรือยัง
ออดิชั่นอะไรอ่ะ
ความรักไงหนุ่มๆไง
หนุ่ม
ทำไมอ่ะ แปลกๆเอ่อไม่ มันมันมีขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็เปรียบเปรียบแบบเออออดิชั่นรับสมัครออดิชั่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวคือตอนนี้เราก็อาจจะปิดออดิชั่นอยู่แต่ไว้เราอาจจะไปออดิชั่น คนอื่น
เอออ่ะ
ใช่
โอเค
เฮ้ยช่วยตัดต่อให้มันดูดีหน่อยนะคะ
อ่ะเรียบร้อย
<laughs> วันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ
แต่มีคนไลฟ์ไปแล้วนะก็คือไลฟ์ไปแล้ว
<laughs> มันแบบเหมือนไม่ได้เตรียมเหมือนคิดคิดแต่แบบเตรียมใจมาเรื่องเลอย่างเดียวไงอันนี้คือออดิชั่นไหมออดิ
อ่า เรียว
เรียวเออออดิชั่นเลยจ้า
ชั่นเลยค่ะได้ ขอบคุณค่ะ
อ่ะพี่ขอภาพนิ่งหน่อยนะ
ๆเราไม่ได้ดูใน inbox หรือเปล่า
สายตานะ พี่อ๊อฟอย่าเพิ่งโบกี้จากกล้องนี้นะ
เดี๋ยวไปเปิดเลย
เอออ่ะ
โอเคหนึ่งสองอีกหนึ่งรูปนะคะสวยงามค่ะ
เกาะต้องม่วงเออกล้องม่วงต่อค่ะ
ไม่ไม่
หนึ่งสองสามสวยมากค่ะ
เกาะต้องม่วง
โอเค เร็วๆร้อน
story นะคะ
โอเคก็พี่ออฟนี่ลูก
ทำไมทำไมรู้สึกว่าดูดีขึ้นอะคะไปทำอะไรมา
งงนี้ จริงมากเนี่ย
พี่โบกี้
จริง
อย่าโกหก
เฮ้ยจริง
พี่พี่ออฟดูดีขึ้นจริงๆใช่ป่ะ
ใช่
ลดความอ้วนไงป่ะ
ดูแบบดูดีอะ
โสดไง โสด
แล้วมีพร้อมจะมีใครในใจยังคะ
ยังไม่มีเหมือนกัน
โอเค
ดูไปเรื่อยๆได้ยินพี่คิมด้วยไงก็เลยถาม
เผื่อหลุดปะ
เออเผื่อหลุด
แต่ไม่หลุดเลยอ่ะ
มองอยู่แปลว่าหนูตาเหล่จริง โอ้โห
อ่ะโอเคไปเรียบร้อย
อ่ะฝั่งนี้ค่ะ
ไปเร็วไปเร็วพอแล้ว โอเคไปลูกพักผ่อนลูก
อ่ะพี่นนท์มาแล้วค่ะ
เจอกันครับเจอกันอย่าลืมไปติดเพชรที่กระจกนะ
ของแค่นี้พอนะ
ใช่โอเค